ผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่านะคะ ก็มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการการกระทำความผิดด้านสัตว์ป่าเนี่ยเหยี่ยวดงเนี่ยไปกับชุดปฏิบัติการพิเศษ 1362 สำนักงานเขตคลองเตย ไปตรวจสอบคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ ที่ซอยสุขุมวิท 4 สิงโต
โอ้โฮ
ทำไมอยู่กลางเมืองขนาดนี้
ใกล้ๆนี่เองนะเนี่ย
มีการร้องเรียนว่ามีสิงโตก็ปรากฏว่าเป็นลูกสิงโตนะคะ
ฮะ
อายุประมาณ 9-10 เดือน มีใบรับแจ้งการครอบครองชั่วคราว แต่ว่าสถานที่เลี้ยงเนี่ยมันไม่เหมาะสม ไม่มีการจัดสวัสดิภาพที่ถูกต้องตามระเบียบ เพราะนั้นก็แจ้งให้คนที่ยื่นแจ้งการครอบครองให้ปรับปรุงให้เรียบร้อยใน 90 วัน ซึ่งถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะยึดใบอนุญาตการครอบครองสิงโต แล้วก็ไปเจอลูกสิงโตเพศเมียอายุ 2 เดือน อันนี้ไม่มีหลักฐานการได้มาสแกนก็ไม่มีไมโครชิป ก็ต้องอายัดไปค่ะ ห้ามเคลื่อนย้ายทำให้เสียหายสูญหายหรือเสื่อมค่าก่อนได้รับอนุญาต